สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วกับ Ternggrapher นะครับวันนี้เราอยู่ที่สนามกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ เราก็จะ มาสัมภาษณ์สมาชิกคนหนึ่งที่ใช้บอร์ด บอร์ดอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเค เหนื่อย ไปกันเลย ตามมา มาแล้วครับมาแล้ว
ครับผมสวัสดีครับ
เอามาแล้วครับผมสวัสดีครับ อันนี้ชื่ออะไรฮะ
ชื่อน้องภูมิครับ
ชื่อภูมินะครับเนี่ยภูมิแล้วก็มาเล่นที่สุพรรณบ่อยมากเลยนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวขอถามหน่อยว่าบอร์ดใช้อะไรอยู่ครับ
ใช้เอ่อ ตัวนี้ครับ น่าจะ GEELE มั้งครับ GEELE ซี เซเว่น
ซีรีส์ตีเซเว่นซีเซเว่นเป็น hub spring เนาะใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าความรู้สึกที่ทำไมถึงมาเล่นอันนี้ฮะทำไมถึงมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตครับ
ก็ มันเหมือนกับว่า ไม่มีอะไรทำ
อ๋อ
แล้วทีนี้คือเราก็อยากหากิจกรรม ทีนี้เพื่อนก็แบบ เขาก็แบบเฮ้ยภูมิภูมิมาลองดีตอนนี้กูหยุดเล่นไม่ได้เลยเซิร์ฟสเก็ต ด้วยคำเนี้ยเราก็เลยสงสัยว่าเฮ้ย มันคืออะไรวะเซิร์ฟสเก็ตเราก็เลยมา มาลองแล้วพอลองปุ๊บ เอ้ยก็สนุกดีดีกว่า ก็เลยลองซื้อตัวนี้มาเล่นดูก่อนครับ
อ่าแล้ว อยากถามว่าความรู้สึกที่ได้เล่นมาแล้ว ตอนนี้เล่นได้กี่อาทิตย์แล้วนะ
สองแล้วครับสองแล้วครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
โอ้ ไม่เบื่อครับไม่เบื่อเล่นได้เรื่อยๆแล้วคิดว่า มันเป็นการต่อยอดด้วยครับว่าถ้าวันหนึ่งมีโอกาสได้ไปเล่น surf ของจริงก็คือน่าจะมีพื้นฐานที่ แน่นกว่าที่จะไปฝึกตรงนั้นแล้วก็รู้สึกว่า อันนี้ก็สนุกครับแล้วก็ได้เพื่อนได้สังคมที่สุพรรณนี่ก็สนุกครับ เจอพี่ๆเจอน้องๆครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้จะถามภูมิว่า ต่อไปอ่ะบอร์ดอันต่อไปที่จะต่อจากตัว GEELE เนี่ย จะเป็นอะไรคิดไว้หรือยัง
สั่งมาแล้วครับ
ไอ้สั่งมาแล้วเหรอ สั่งอะไรมา
carver ครับ carver
carver อืม
เพราะว่าเรา เรารู้สึกว่าตอนแรกเรามาลองก็คือแบบเริ่มต้นเราก็ยังไม่อยากเอาราคาแพงมากอยากรู้ว่าเราชอบไหมก็เลยลองซื้อของที่แบบมันไม่แพงมากพอไหวก่อนแล้วพอมาลองอุ้ยมันชอบเว้ยแล้วเรามีโอกาสที่แบบเวลาเรามาเล่นเราก็ได้ลองของพี่ๆหลายๆคนซึ่งมันแตกต่างกันแล้วทีนี้เลยว่าเอ้ยทำไมเราไม่เอาดีๆไปเลยวะเพราะเรารู้สึกว่ามันชอบมันสนุกก็คุ้มดีนะอะไรเงี้ยครับ
อืม โอเค ยังไงก็ขอขอบคุณ
แต่บอร์ดงอกแน่นอน
โอเคบอร์ดงอกแน่นอนโอเคครับยังไงก็ขอบคุณภูมิมากเลยนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ที่มา ถ่าย ถ่ายกับคลิปของเราวันนี้นะครับผม
ครับ
โอเคต่อไปก็อย่าลืมนะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็ติดตามชม ช่อง Ternggrapher นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับบ๊ายบายเร็วไหม